ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้มาช่วงกับ FC ถามมาต่อเราต่อไปนะครับสำหรับ นายช่างซ่อมได้นะครับ ก็มี เพื่อนๆหลายท่านนะครับ FC หลายท่านสอบถามมานะครับ ว่า ส่วนของการล้างแอร์นะครับ การล้างแอร์ แอร์ภายในบ้านหรือแอร์ในโรงงานนะครับ แอร์ในห้าง นะครับแอร์ในร้าน อาหารนะครับ ระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ สมควรที่ประมาณกี่เดือนกี่ปี นะครับ ก็นายช่างก็จะตอบให้นะครับสำหรับ FC ถามมานะครับ ก็คือระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็คือหกเดือนนะครับ สำหรับการล้างแอร์นะครับ ของบุคคลทั่วไปที่ถามมานะครับ มีเพื่อนๆ FC ถามมาครับหกเดือนนะครับ เป็นระยะที่ ระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับนะครับ หกเดือน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ส่วนของ บ้านเรานะครับ ใช้แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ กรณีที่เราใช้แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็มีพวก เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ พวกโลตัสนะครับ พวกแฟมิลี่มาร์ทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ เขาจะนิยมล้างกันที่ สามเดือนนะครับสามเดือนล้างหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ ก็จะเวียนกันเวียนกันล้างกัน นะครับ ก็นายช่างก็ผ่านงานล้างแอร์ก็พอประมาณอยู่นะครับ ก็หลาย ล้างเคยล้างแอร์หลายชนิด หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ แอร์น้ำ แอร์ บ้านธรรมดานะครับแอร์โรงงานนะก็เคยทำนะครับก็เคยทำหมดนะครับ ก็ระยะเวลามันไม่เท่ากันนะครับ แต่ให้เข้าใจง่าย ๆ ว่าถ้าเกิดเราใช้งานเยอะเราต้องล้างเร็วนะครับ นะครับ เหมือนรถนะครับ เหมือนรถนะครับ เราใช้งานเยอะมันก็มีการสึกหรอบ่อยนะครับน้ำมันเครื่องก็ต้องต้องถ่ายบ่อยประมาณนั้นนะครับ สำหรับการล้างแอร์ ส่วนของแอร์บ้านนะแอร์บ้านนะ split type ธรรมดาแปะผนังนะครับ นะครับ เรา เอ่อ ใช้เวลาการล้างก็หกเดือนก็พอนะหกเดือนนะครับระยะเวลาหกเดือนเหมาะสมนะครับ แต่ว่าจุดสำคัญนะครับ ที่เพื่อนๆ เอ่อที่มีแอร์นะครับ จุดสำคัญ บางครั้งคนมองข้ามนะครับ ตระกูลฟิลเตอร์ ตัวฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์กรองแอร์เขาเรียกกรองแอร์ที่อยู่ด้านหน้าแอร์นะครับ ที่อยู่ด้านด้านหน้าแอร์นะครับ ที่มีเป็นสองแผ่นนะครับ ตัวนั้นนะครับ สิบห้าวันนะครับ ระยะเวลาสิบห้าวันเพื่อนๆ ต้องล้างเองนะครับ ช่างไม่ได้มีเวลามาทำให้นะครับ หรือถ้าเพื่อนจ้างช่างมันก็มันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสิบห้าวันนะครับ ให้เพื่อนๆถอดตัวกรองแอร์มาล้างหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือใช้บันได ถ้าเป็นไม่สูงเราก็แกะหน้าหน้ากากออกแล้วก็ดึงกรองมาล้างล้างธรรมดาล้างกับน้ำธรรมดานะครับไม่ต้องใช้ปั๊มฉีดก็ได้นะครับ แล้วก็เอาสิ่งสกปรกออกแล้วก็ใส่กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับสะบัดนะครับไม่ต้องเป่าให้แห้งนะครับสะบัดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับนะครับ สิบห้าวันล้างครั้งหนึ่งครับถ้าเกิดสมมติว่าเราล้างกรองบ่อยนะครับ ระบบคอยนะครับตระกูลคอยพวกนี้นะครับ ตระกูลคอยแอร์พวกนี้นะครับมันจะไม่ค่อยตันมันจะไม่ค่อยตันตัวนี้คือเป็นแอร์เก่านะครับของนายช่างนะครับนายช่างแกะไว้เพื่อเอามา มาให้เพื่อนดูนะครับว่าส่วนของแอร์นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ ไม่ให้เพื่อนสังเกตช่องนะครับช่องรูนะครับช่องรู รูของแอร์นะครับที่ว่ามีลมย้อนเข้าไปในตัว ตัวกรองแล้วก็ผ่านคอยนะครับเพื่อระบายออกมาด้านนอกนะครับรูมันจะเล็กนะครับเห็นไหมรูมันจะเล็กนะครับ รูมันเล็กนะครับ ก็ทำไมมันจะมีฝุ่นเข้าไปติดนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนใช้ ตัวกรองเพื่อนเปลี่ยนบ่อยตัวตัวรูจุดเล็กๆนี้มันจะไม่ จะไม่ค่อยตันมันจะผ่านเข้าไปหาตัวกรองตัวกรองนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าในหกเดือนเราต้องล้างตัวนี้นะครับล้างตัวนี้ล้างคอยตัวนี้นะครับ แล้วก็คอยร้อนด้านนอกนะครับแล้วก็พัดลมโบด้านในนะครับ พัดลมโบด้านในก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ในในประมาณนี้เป็นพัดลมโบนะครับอยู่อยู่ช่องด้านในนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ที่ถามมานะครับว่าแอร์ FC ถามมาว่าแอร์เราจะล้าง ใน ในเวลาเท่าไหร่นะครับให้เพื่อนนับไว้นะหกเดือนต่อครั้งหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนๆที่ใช้งานปกติแต่สำหรับเพื่อนๆที่บ้านมี เอ่อมีสัตว์มีตระกูลแมวหมาหรือสัตว์อื่นนะครับ เอ่อตัวแอร์มันจะดูด ดูดพวกขนสัตว์เข้าไปอยู่ด้วยนะครับ ส่วนนั้นก็น่าจะล้างบ่อยมากกว่าเดิมก็คือสี่เดือน สี่เดือนก็ต้องล้างแล้วครับนะครับแล้วก็ร้าน ร้านเสริมสวยนะครับก็ล้างประมาณสี่เดือนนะครับแล้วก็ส่วนของเป็นเซเว่น หรือว่าส่วนแอร์ที่ว่าเพื่อนใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงส่วนนั้น สี่เดือนต้องล้างแล้วครับนะครับต้องล้างก่อนนะครับเพื่อเพื่อให้ ระบบทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับก็คงหมายถึงว่ามันไม่ตันนะครับถ้าเกิดมีอาการแอร์ตันหรือว่า เพื่อนอยู่ใกล้กับ โซนก่อสร้างเขาเขากำลังสร้างอยู่นะครับแล้วมันจะเป็นฝุ่นเยอะ ส่วนนั้นหกเดือนก็ต้องต้องล้างแล้วนะครับอย่าลากนะครับถ้าลากถ้าลากแล้วจะทำให้เกิดปัญหาหนึ่งคือ เรื่องนะครับมันกินกำลังเยอะนะครับมันระบายไม่ได้ก็ทำให้มันกินไฟเยอะนะครับนะครับ กินไฟเยอะหนึ่งนะครับสองนะครับ อุปกรณ์เดี๋ยวนี้มันมาเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเป็นระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันจะทำให้เครื่องทำงานหนัก ทั้งธรรมดามันจะทำงานหนักหมดแต่ว่า อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์มันจะบอบบางนะครับเพื่อเพื่อนไม่ทำการล้างซะก่อนนะครับนะครับตอนที่มันจะตันถ้าเกิดมันตันแล้วนะครับ มันจะทำให้ระบบแผงอิเล็กทรอนิกส์มีปัญหานะครับนะครับเกิดความร้อนทำให้มันเสียหายได้นะครับก็ในส่วนของงาน พี เอ็ม นะครับหกเดือนหกเดือนครั้งนะครับ นะเพื่อนๆสำหรับ บ้านธรรมดาทำบ้านธรรมดาส่วนของโรงงานหรือส่วนของที่อื่นมันก็ไปตาม สภาพแวดสภาวะแวดล้อม ของ อ่าสถานที่นั้นๆนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้เขากำลังก่อสร้างข้างๆอยู่นะครับก็ต้องล้างก่อนนะเพราะมันเป็นฝุ่นนะครับเข้ามาติดแอร์มันจะดูดเข้าไปติดในระบบของมันนะครับในระบบไอ ระบายนะครับในระบบระบายของมันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เอ่อถ้าเกิดสมมติว่าเราล้างแอร์ตามเวลานะครับ จะทำให้อัตราการสิ้นเปลือง ไฟฟ้า ลดลงนะครับหรือว่า ไม่ กินไฟในระดับเดิมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อน ปล่อยทิ้งไว้ให้มันตันนะครับให้มันตันหรือว่ามันมีปัญหานะครับ อัตราการบริโภคนะครับ <laughs> บริโภคเพราะช่วงนี้ค่าไฟแพงด้วยนะครับ อัตราการบริโภคมันจะเยอะนะครับนะครับหรือว่า แพงกว่านั้นนะครับก็คืออุปกรณ์เสียหายได้นะครับถ้าเราไม่ล้างตามกันตามเวลาที่กำหนดนะครับ ก็นายช่างก็อยากได้ตังค์ในการทำงานนะครับแต่ก็จริงๆ เอ่อส่วนจุดนี้นะครับ หกเดือนนะหกเดือนนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ อย่าลากยาวเป็นปีนะครับยากลากยาวเป็นปี ส่วนคอยส่วนส่วนคอยนี้ส่วนคอยนะครับส่วนคอยมันจะมันจะสกปรกเยอะนะครับ พอมันสกปรกเยอะแล้วช่างอ่ะมันจะทำทำยากนะครับ หรือว่าเพื่อนจะล้างเองก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ให้ล้างภายในหกเดือนนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราไว้เป็นปี คอยตัวนี้มันสกปรกเยอะเราจะล้างออกยากครับต้องใช้ น้ำฉีดเยอะต้องใช้น้ำยาช่วย นะครับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็ให้เพื่อนล้างภายในหกเดือนนะครับแต่ หรือว่าเพื่อนจะล้างเองก็ไม่ใช่เป็นปัญหานะครับแต่ช่างนายช่างขอแนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆล้างภายในหกเดือนนะครับถ้าไม่ล้างภายในหกเดือนนะครับ มันจะเป็นปัญหานะครับมันจะตันนะครับถ้าเกิดตันน้ำรั่วนะครับถึงกับถึงกับน้ำรั่วนะครับอาการหนักนะครับ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาก็คือต้องมีน้ำยาช่วยต้องรื้อออกหมดนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าตัดล้างนะครับนะครับอีกอย่างหนึ่งครับพันห้าพันห้าร้อยบาทสำหรับแอร์หนึ่งหมื่นสองพัน บี ยู นะครับ นะครับแล้วก็ยากลงไปอีกนะครับที่ว่าน้ำ น้ำตันน้ำตันมาจากการปล่อยปละละเลย ไม่มีการ พี เอ็ม หรือการล้างตามเวลาที่กำหนดนะครับประมาณนั้นนะครับการดูแลแอร์ก็ ก็เพื่อนใช้ใช้เพื่อนงานเพื่อนเพื่อนใช้งานแอร์นะครับก็ต้องจำเป็นนะครับ ต้อง เอ่อ ทำตาม เอ่อส่วนของความแนะนำนะครับในคู่มือนะครับในคู่มือนะครับแล้วก็ส่วนของช่างผมก็ ทำงานจุดนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ให้ทำการล้าง ประมาณหกเดือนนะครับอย่าลากเป็นปีนะครับลากเป็นปีแล้วเดี๋ยว อุปกรณ์หนึ่งคือเราต้องเสียจ่ายค่าไฟแพงขึ้นแน่นอนนะครับนะครับให้เพื่อนสังเกตนะครับเวลา เอ่อแอร์เพื่อนมีปัญหานะครับไม่ค่อยเย็น หรือว่าเลยเวลากำหนดนะครับ ให้จดค่าไฟไว้เลยจดหน่วยไว้เลยนะครับ ว่าหลังจากที่ช่างเข้าไปล้างแล้วนะครับ เราก็มีแอร์สามตัวที่บ้านนะครับ หลังจากช่างเข้าไปล้างแล้ว แต่ละเดือนมีค่าไฟลดลงหรือเปล่านะครับ แต่ช่างต้องต้องล้างเป็นด้วยนะครับนะครับ ต้องล้างเป็นด้วยล้างให้มันสะอาดนะครับ ก็ล้างเฉพาะคอยร้อนกับคอยเย็นตัวนี้ก็คือเป็นคอยเย็นนะครับตัวนี้คอยเย็นก็ส่วนนี้ครับสำคัญนะครับ ส่วนนี้คือส่วนสำคัญนะครับกรอบด้านนอกไม่เกี่ยวไม่ได้มีผลอะไรครับไม่ได้มีผลอะไรตัวนี้คือสำคัญ ตัวนี้ต้องสะอาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เวลาฉีดก็ฉีดแนวประมาณนี้นะครับฉีดแนวประมาณนี้นะครับฉีดแนวประมาณนี้ให้มันสะอาดนะครับ ส่วนของคอยตัวนี้ครับกับคอยร้อนด้านนอกนะครับสำคัญนะครับทำให้อายุถ้าเกิดเราไม่ล้างตามกำหนดอายุการใช้งานมันจะต่ำนะครับ แล้วก็สองก็คือเราต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นสามนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนไม่ล้างตามเวลาอาจจะทำให้ แอร์เสียได้นะครับแอร์เสียก็คือเอ่อมันไม่สามารถระบายได้นะครับทำให้มันมีการความร้อนมีการ heat มีการน็อกนะครับ ก็เหมือนรถยนต์นะครับ ประมาณนั้นประมาณว่านะครับเหมือนรถยนต์นะครับ ก็วันนี้ก็นายช่างขอมาเนี่ยขอ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ กับการล้างแอร์นะครับ สรุปก็คือเพื่อนต้องหกเดือนนะครับหกเดือน ภายในหกเดือนก็ ทำการล้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ใช้เยอะนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก็สี่เดือนล้างครั้งนึงนะครับ นะครับ ก็ระยะเวลามีประมาณนี้ นะครับ ก็มีอะไรสอบถามสงสัย งานช่างหรือว่างานแอร์งานตู้เย็นตู้แช่นะครับทางการเบื้องต้นนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาทางใต้คลิปนะครับมาทางใต้คลิปแล้วก็นายช่างจะ ถ้าเกิดนายช่างว่างจะเข้ามาตอบนะครับ หรือก็หรือว่าติดต่อโดยตรงนะครับ นะครับ ติดต่อโดยตรงผ่าน เฟซบุ๊กนะครับเฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับ ก็มี Facebook Facebook นายช่างก็มีอยู่นะครับ ก็นายช่างซ่อมได้เหมือนกันนะครับ Facebook นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ แต่ว่าถ้าเกิด สงสัยก็ถามได้เลยถามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่างนะครับจะจะตอบจะตอบนะครับ ว่างหรือว่าตอบได้นะถ้าตอบไม่ได้ก็เป็นการบ้านไปก่อนนะครับผมนะครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะครับ ก็การล้างแอร์ จะล้างเองให้ช่างล้างก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่แค่แจ้งไปว่าหกเดือนนะครับล้างครั้งครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เอ่อเสียค่าไฟแพงเปล่าๆนะครับ นะครับ บางครั้ง เอ่อตังที่จ้างช่างนะครับ นะครับค่าไฟค่าไฟอาจจะแพงกว่านะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราปล่อยทิ้งไว้จนถึงกับอุปกรณ์มีปัญหา มีการเสื่อมสภาพและเกิดเสียหายนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ล้างตามกาลเวลานะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กับต่อไปข้างหน้ากับศักราชใหม่ของนายช่างซ่อมได้จะพัฒนารูปแบบนะครับ แล้วก็ พัฒนา คลิปให้ดีขึ้นนะครับดีขึ้นตามความสามารถนะครับก็ขอบคุณครับ